นิทานเรื่องมุนิกะหมูจอมตะกะ ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีครอบครัวของชาวนาครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในชนบท ชาวนาได้เลี้ยงโคพี่น้องไว้สองตัว โคพี่มีชื่อว่ามหาโลหิต ส่วนโคน้องมีชื่อว่าจุลโลหิต และเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งชื่อมุนิกะ ทุกวันยามเช้าตรู่ ชาวนาจะนำโคทั้งสองออกไปไถนา บรรทุกน้ำ และนำฟืนกลับมาใช้ยังเรือนของตน โคสองพี่น้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ด้วยความขยันขันแข็ง กว่าจะกลับถึงบ้านได้ก็เป็นเวลาเย็นไปแล้ว
เจ้าทั้งสองเข้าไปพักผ่อนในคอกได้แล้วนะ
พ่อกลับมาแล้วเหนื่อยไหมจ๊ะ
นิดหน่อยลูก
แม่เตรียมกับข้าวไว้ให้พ่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ ดีจัง พ่อกำลังหิวพอดี
เหนื่อยจังเลยนะพี่ ได้พักผ่อนเสียที
ฮ่า กลับมาแล้วหรือ เจ้าโคพี่น้องผู้น่าสงสาร
เจ้าพูดอะไรน่ะ มุนิกะ
ก็เจ้าทั้งสองน่ะสิ ข้าเห็นออกไปทำงานแต่เช้าทุกวัน กว่าจะกลับมาก็โน่นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
นั่นมันเรื่องของเรา เจ้าไม่ต้องมายุ่งหรอก
โถโถโถ ข้าน่ะเห็นเจ้าทั้งสองทำงานหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยอ่อนกลับมาทุกวัน ข้ารู้สึกสงสารสงสารพวกเจ้าจริงๆนะ ฮิฮิ
ฮึม จุลโลหิต อย่าไปสนใจคำพูดของมันเลย
ดูอย่างข้าสิ วันๆไม่เห็นต้องทำอะไร พวกเจ้าน่าจะสุขสบายอย่างข้าสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ ฮ่าฮ่า หมูมุนิกะ วันวันหนึ่งได้แต่กินกับนอนเท่านั้น ไม่เคยทำประโยชน์อันใดให้แก่ครอบครัวของชาวนาเลย อยู่มาวันหนึ่ง ชาวนาได้จัดพิธีหมั้นลูกสาวของตนกับชายหนุ่มคนหนึ่ง หลังจากพิธีหมั้นผ่านไปแล้ว ชาวนาและครอบครัวก็คิดตระเตรียมข้าวของต่างๆ สำหรับพิธีแต่งงานที่กำลังจะมาถึง
พ่อกับแม่มีอะไรจะให้หนูช่วยละก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ หนูยินดีทำเต็มที่เลยจ้ะ
ดีมากลูกรัก อืม ให้พ่อคิดดูก่อนนะ ว่าจะให้เจ้าทำอะไรดี
เจ้ามุนิกะเอ๋ย มากินอาหารเร็ว วันนี้ฉันเอาอาหารอย่างดีมาเลี้ยงเจ้าเชียวนะ
ได้เวลากินอีกแล้วหรือดีจัง เอ๊ะ วันนี้คุณหนูเอาอะไรมาให้กินเนี่ย กลิ่นหอมจังแฮะ โอ้โห อะไร อาหารอะไรกันเนี่ย อร่อยจริงๆ อย่างนี้มีเท่าไหร่ต้องกินให้เกลี้ยงเลย อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ
กินให้มากๆเลยนะ ยังมีอีกเยอะ ถ้าไม่พอฉันจะเอามาให้กินอีก แหมดีจังเลยนะพี่มหาโลหิต วันนี้นายของเราเอาอาหารอย่างดีมาเลี้ยงพวกเราด้วย
อืม
อ้าวนี่อาหารสำหรับเจ้าทั้งสองตัว กินซะอิ่มแล้วจะได้ออกไปทำงาน ทำไมเราไม่ได้กินอาหารดีๆอย่างเจ้ามุนิกะบ้างล่ะพี่
กินไปเถิดน้องจุลโลหิต อย่าคิดอะไรมากเลย เราก็กินอย่างนี้ทุกวันนี่นา
โธ่ นึกว่าจะได้กินของอร่อยๆ เฮ้อ
ทุกๆวัน หมูมุนิกะจะได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่จากนายสาวเป็นอย่างดี ส่วนโคจุลโลหิตและมหาโลหิตกลับไม่ได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่เหมือนหมูมุนิกะ ยังคงต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็นเหมือนเช่นเคย หากวันใดที่อากาศร้อน นายสาวก็จะอาบน้ำทำความสะอาดให้หมูมุนิกะ หากพื้นคอกสกปรกก็ลงมือขัดถูพื้นคอกให้สะอาดเอี่ยมด้วยตัวเอง ว้าว สะอาดปิ๊ง ฮ่าฮ่า ลันลา ลันลา พื้นคอกสะอาดไม่เปื้อนไม่เหม็น ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่มหาโลหิต ทำไมคุณหนูไม่ทำความสะอาดคอกของเราบ้างล่ะ
โถ ช่างน่าสงสาร เจ้าสองตัวเสียเหลือเกิน ดูสิคอกของพวกเจ้าทั้งเหม็นทั้งสกปรก ข้าอยู่แถวนี้ยังได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งเลย <laughs> ดูคอกของข้าสิ สะอาดสะอาด ทั้งไม่มีกลิ่น น่ากลิ้งเล่นจริงๆเลยเห็นมะ เนี่ย ข้าอยากให้พวกเจ้ามากลิ้งเล่นกับข้าซะจริงๆนะ
ดูมันทำสิพี่ มันยั่วเรา
อย่าไปสนใจมันเลยน้องจุลโลหิต
วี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 
ยุงชุมจังเลยนะพี่ น่ารำคาญจริงๆเลยเจ้ายุงพวกนี้ ไปให้พ้นนะ ชิวๆ
วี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  จ้าวับเอ้ยเกือบไม่รอด ไปที่อื่นดีกว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะ วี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  เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ นี่แน่ นี่แน่
โธ่ เจ้ามุนิกะ น่าสงสารจัง ถูกยุงกัดแย่เลย อ้าวนี่ ฉันจะสุมไฟไล่ยุงให้ เจ้ามานอนแถวนี้ดีกว่า ยุงจะได้ไม่กัดนะ
เฮ้อ นายเรานี่แสนดีจริงๆ อย่างนี้ค่อยหลับสบายหน่อย อืม
แปลกจังนะพี่ คุณหนูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นี่นา
วันเวลาผ่านพ้นไป หมูมุนิกะก็ยังได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ส่วนโคพี่น้องยังคงต้องทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ และได้รับเพียงข้าวลีบ หญ้าแก่ๆ หรือใบไม้แห้งๆ เป็นอาหารเท่านั้น
เฮ้อ
เป็นอะไรไปหรือจุลโลหิต
ดูสิพี่ เราทั้งสองทำงานหนักสารพัดอย่างไม่ว่างเว้น แทบจะเรียกว่าเราเป็นผู้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวนี้ก็ว่าได้ แต่เรากลับได้กินเพียงข้าวลีบ ฟางหญ้าแห้งๆ ใบไม้แก่ๆอย่างนี้ ส่วนเจ้าหมูมุนิกะวันทั้งวันเอาแต่นอนแทบไม่เคยทำอะไรสักอย่างเดียว กลับได้กินข้าวอย่างดีช่างไม่ยุติธรรมเลย
น้องรัก อย่าได้อิจฉามุนิกะเลย ที่มันกินอย่างนี้ไม่ได้กินเพื่ออยู่ แต่กินเพื่อตาย
พี่หมายความว่ายังไงจ๊ะ
อีกไม่กี่วัน เมื่อถึงวันแต่งงานของคุณหนู เขาก็จะจับมันมาแกงเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน เจ้ากินแต่ข้าวลีบอย่างนี้น่ะดีแล้ว อายุจะได้ยืน
วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง
ตามมาทางนี้เลยจ้า พี่ดูสิ คุณหนูพาใครมาก็ไม่รู้
เอ๊ะ วันนี้มากันตั้งหลายคนสงสัยจะเอาอาหารมาให้เรากินเยอะๆแน่ๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เกิดเป็นหมูนี่มันช่างโชคดีจริงๆ
พี่ชายทั้งสองจับเจ้าหมูตัวนั้นมัดให้แน่นเลย
ได้สิ มานะเจ้าหมูอ้วน มาให้ข้าจับซะดีๆ <laughs>
อูดอูดอะไรกันนี่ มาจับข้าทำไม คุณหนูช่วยข้าด้วย คุณหนูช่วยข้าด้วย
เจ้ามุนิกะเอ๋ย ที่ข้าเลี้ยงดูเอาใจใส่เจ้าเป็นอย่างดี ไม่ต้องทำงานทำการอะไรเลย ก็เพื่อจะได้เนื้อนุ่มๆของเจ้า มาเป็นอาหารเลี้ยงแขกในวันแต่งงานของข้าวันนี้แหละ พี่ชายทั้งสองเอามันไปที่โรงครัวเลยนะจ๊ะ
เป็นจริงตามคำพูดของโคมหาโลหิต เมื่อถึงวันแต่งงานของลูกสาวชาวนา หมูมุนิกะก็ถูกจับไปทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน และนายสาวที่เคยเอาอกเอาใจมันก็ยังมาช่วยลงมืออีกด้วย
เจ้าหมูมุนิกะไม่น่าเลย ต้องมาตายเพราะเห็นแก่กินแท้ๆ พี่จ๊ะ ฉันเห็นโทษของการกินมากๆของเจ้ามุนิกะแล้วว่าเป็นอย่างไร ทำให้รู้สึกว่าหญ้าแก่ๆกับใบไม้แห้งๆของเรานี่ช่างเป็นอาหารที่ประเสริฐสุดจริงๆ
ดีมากน้องจุลโลหิต
กินแล้วทำให้อายุยืนกว่าอาหารอร่อยๆของเจ้ามุนิกะตั้งร้อยเท่าพันเท่าเชียว
หลังจากนั้นเป็นต้นมาโคจุลโลหิตผู้เป็นน้องก็มีความพอใจในความเป็นอยู่ของตน ขยันขันแข็งในการทำงาน ไม่ท้อถอยทำให้โคทั้งสองพี่น้องอยู่อย่างเป็นสุขตลอดมาตราบชั่วอายุขัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใครตะกะโลภมากไม่ทำงาน ก็จะได้รับผลลัพธ์อย่างหมูมุนิกะ